สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มบุกโกดังขนส่งดังเจอพัสดุกองเป็นภูเขาดองเป็นสิบวันสภาพดูไม่จืดผู้ใช้เฟซบุ๊กอนันต์เกิดชื่นได้มีการโพสต์ข้อความว่าเจ้าตัวได้รับความเดือดร้อนกรณีส่งของและไม่ได้รับของเนื่องจากขนส่งแบรนด์ดังไม่มีคนงานแต่ยังเปิดให้บริการแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถส่งของได้และไม่มีการแจ้งลูกค้าแต่อย่างใดปล่อยให้รอเป็นสิบวันโดยล่าสุดคุณอนันต์เกิดชื่นได้มีการอัปเดตเรื่องนี้โดยเจ้าตัวลงพื้นที่ไปยังโกดังของบริษัทขนส่งดังกล่าวในอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีเพราะว่ามีสินค้าตกค้างอยู่ภายในโกดังจำนวนมากซึ่งก็เริ่มมีข้าวของบางชิ้นได้รับความเสียหายแล้วด้วยทั้งนี้พบว่าที่โกดังมีพนักงานอยู่เพียง สองถึงสาม คนเท่านั้นและมีรถที่ใช้สำหรับส่งสินค้าเพียงคันเดียวซึ่งเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายแก่ลูกค้าเป็นอย่างมากโดยผู้โพสต์ระบุว่าจะเอาผิดกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ด้วยอย่างไรก็ตามหลังโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นจำนวนมากและมีหลายรายเปิดเผยว่าตนเองนั้นก็ได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์นี้เพราะไม่ได้รับของที่ส่งผ่านบริการบริษัทขนส่งดังกล่าวเช่นกันนอกจากนี้ยังเปิดเผยข้อมูลว่าสาเหตุที่บริษัทขนส่งดังกล่าวส่งของล่าช้านั้นสืบเนื่องจากไม่มีคนทำงานเพราะมีพนักงานติดโควิด สิบเก้า และก็มีอีกที่ต้องกักตัวด้วยท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากวาไรตี้เด็ดขอบคุณครับ